คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาพูดคุยกับเกษตรกรที่ปลูกพืชแบบผสมผสานรอบๆบ้านนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยถึง2ท่าน ท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้ที่ปลูกพืชเองนะคะ แต่ว่าอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ที่แนะนำให้ใช้สารปรับสภาพดินนะคะ ซึ่งทำให้ผลผลิตตอนนี้มีผลผลิตที่ดีขึ้นค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาพูดคุยกับทั้งสองท่านเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือคุณป้ามะลิแล้วก็คุณป้ากวิทใช่ไหมคะ
สวิตสวิต
สวิต
สวิตอ๋อคุณป้าสวิตค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
คุณป้ามะลิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อันนี้ปลูกอะไรบ้างคะคุณป้ามะลิก่อนเลย
จะปลูกกระชาย
แล้วปลูกอะไรบ้าง อืม
แล้วก็โหระพาก็ตะเภา
ค่ะ สามอย่าง แต่เห็นมีพริกด้วยปะ
มีพริกด้วย
มีกระชายโหระพาพริก แล้วก็ใบกระเพราใช่ไหมคะแต่ว่ารอบๆบ้านก็ยังจะมีอีกเยอะเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เป็นพืชแบบผสมผสาน ก่อนหน้านี้ผลผลิตของเราดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ดี
แต่เห็นว่าตอนนี้ ป้ากวิทไปแนะนำป้ามะลิว่ายังไงบ้าง ให้ใช้อะไร
ใช้สารปรับสภาพดิน
ทำไมเราถึงไปรู้จักตัวนี้ได้ยังไงคะ
มีคนมาแนะนำ
ค่ะ
ไปฟังเขา
ไปฟังเขาตอนนั้นเขามีการจัดอะไรเราถึงไปฟังเขาได้
จัดประชุมจัด สาธิตอันนี้แหละ
อ๋อ ก็คือมีการจัดประชุมการจัดสาธิตไอ้เรื่องของสารปรับสภาพดินใช่ไหมคะ
ตรงนี้แหละ จ้ะ
ก็เลยไปฟังกับเขาอย่างนั้นแหละ ฟังแล้วสนใจเลยซื้อมาหรือยังไงคะป้า
ซื้อมา ให้เขาใช้
แนะนำป้ามะลิตอนนั้นแนะนำยังไงบ้าง
แนะนำบอกว่ามาลองไปฉีดดู
เพราะว่าอะไรเลยรู้ไหมตอนนั้นทำไมถึงต้องฉีด
ลองดูว่ามันจะงามไหม
ตอนแรกก็งามอยู่แล้ว ลองไปฉีดดูว่าจะงามกว่าเดิมไหม ตอนนั้นป้ามะลิเชื่อไหมคะ
ก็ไม่เชื่อก็มาใส่กระต่าห้อยไว้นั่นละก็
ห้อยไว้อย่างนั้นแหละ
เออ ก็ลองมาฉีดดู ว่ามันก็งาม
ค่ะ ห้อยไว้นานไหมป้ามะลิ
ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก
เป็นเดือนแล้วนะ
ตอนแรกที่มินเข้ามาเห็นบอกว่าตอนแรกจะตัดโหระพาทิ้งแล้วใช่ไหมคะ เพราะอะไรตอนนั้นถึงจะตัดทิ้งแล้ว
มันหมดอายุมันไม่งาม
ค่ะ
ทีนี้เอามาฉีดดู <coughs> เอามาฉีดดูมันใบมันเขียวมันเลี่ยมขึ้นมาใบใส
อ๋อ
แล้วมันก็ยาวเร็ว
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้คือรวมๆแล้วใช้มาเดือนหนึ่งใช่ไหมคะป้า
ประมาณเดือนกว่าแล้วล่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง อ๋อเดือนกว่าแล้วก็คือตอนนี้ใช้มาเดือนกว่าๆแล้วในเรื่องของสารปรับสภาพดิน
เออ
ก่อนหน้านี้ผลผลิตของเราก็ดีอยู่แล้ว
จ้ะ
แต่อย่างโหระพาเนี่ยก็คือเรากำลังจะตัดทิ้งใช่ไหมป้ามะลิ
อืม จ้ะ
แต่ว่าพอเราได้มาลองใช้โดนป้ากวิทแซวมากว่าสวยข้างขวาข้างฝาเลยมาลองใช้บ้างก็เลยผลผลิตก็เลยดีขึ้น ค่ะช่วงนี้เราก็คุยถึงรายละเอียดต่างๆนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงการใช้สารปรับสภาพดินนะคะแล้วก็จะให้คุณป้ามะลิเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ปลูกเองพาไปเดินชมหน่อยได้ไหมคะคุณป้ามะลิ ได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ได้เนาะ
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปชมสวนของป้ามะลิกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณคุณป้าสวีค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่ชีวิตที่มีเสรี
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในสวนของป้ามะลิแล้วนะคะรอบๆนี่ก็จะเป็นทั้งกะเพราโหระพาแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นพริกนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะป้ามะลิป้ามะลิอย่างพริกข้างหลังเราเนี่ยเห็นบอกว่าปลูกไว้ทานเองเลยไม่ได้ปลูกไว้ขายทานหมดเหรอคะ
ไม่ได้ขาย ก็หมดทั้งปีน่ะ <laughs> ไม่ได้ซื้อ
แล้วทำไมเราถึงไม่อยากซื้อเรากลัวเรื่องอะไรสารเคมีหรือยังไงคะป้ามะลิ
จ้ะ
เหรอคะ นี่คือปลูกไว้ทานเองตลอดเลย
กลัว จ้ะ
น่าจะขายมั้งเนี่ยสวยเลย แต่นี่ก็ใช้สาร ปรับสภาพดินเหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วคือลักษณะของพริกก็ดีขึ้นเหมือนกัน
จ้ะ
พริกก็เยอะขึ้น
มันก็ดี
อันนี้ปกติเม็ดใหญ่ขนาดนี้ไหมคะเนี่ย
ใหญ่อย่างเงี้ย
อันนี้ใหญ่กว่าที่เคยใช้แต่ก่อนไหมคะใหญ่กว่าใช่ไหม
จ้ะใหญ่กว่า
อ๋อแล้วขึ้นเนี่ยขึ้นทุกก้านทุกกิ่งเลย
จ้ะ
อันนี้ก็คือผลมาจากการใช้สารปรับสภาพดินใช่ไหม
จ้ะ
นะคะ อ๋อค่ะตอนนี้เรามาพูดถึงขั้นตอนการดูแลกันบ้างดีกว่าอย่างการใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยคุณป้ามีการแบ่งกันออกไปอย่างโหระพาก็ใช้อีกแตกต่างกันออกไปกระชายก็ใช้แตกต่างกันออกไปอธิบายให้มีแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยว่าเราใช้แบบไหนบ้างคะเริ่มต้นที่โหระพาก่อนเลยก็ได้
จ้ะ จ้ะ โหระพาก็ ฉีดอย่างนี้แหละ ก็ฉีดครึ่งซอง
ค่ะ
น้ำ15 ลิตร
ค่ะ ก็ฉีดพ่นทั่วไป ก็คืออย่างโหระพาเนี่ยคุณป้าใช้สารปรับสภาพดินใช่ไหมที่เราใช้ครึ่งซองที่ป้าพูดก็คือใช้สารปรับสภาพดินครึ่งซองต่อน้ำ15
ทั่วไป ทั่วเลย จ้า
ลิตร
จ้า
ปกติเราจะใช้20 ลิตรใช่ไหมแต่คุณป้าหนักเหรอคะหรือยังไง
จ้า หนักเอาไม่ไหว
ก็เลยเอาแค่15 ลิตร
อ่า
ก็ฉีดพ่นทั่วไปอันนี้คือโหระพาแล้วอย่างกระเพราล่ะคะเหมือนกันไหม
จ้า ก็เหมือนกันฉีดรวมกันไปเลยเนี่ยนะ
ก็คือโหระพากับกระเพราเนี่ย
อืม
ฉีดครั้งเดียวกัน
ฉีดครั้งเดียวกัน
แล้วปกติเราจะฉีดยังไงคะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งหรือยังไงคะ
อาทิตย์ละครั้ง
อ๋อก็คืออย่างกระเพรากับโหระพาเนี่ยก็จะฉีดอาทิตย์ละครั้งครั้งละครึ่งซองตกแล้วเดือนหนึ่งถ้า4 อาทิตย์ก็ใช้2 ซองส่วนกระชายล่ะคะป้าฉีดยังไง
กระชายก็ฉีด2 ครั้ง ห่างกันประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อกระชายเนี่ยฉีด2 ครั้งห่างกันเดือนหนึ่ง
จ้ะ
แล้วเดือนหนึ่งที่เราใช้ครั้งแรกที่เราใช้เนี่ยเรามีการสัดส่วนในการใช้ยังไงบ้าง
ก็ใช้ครึ่งซองน้ำ15 ลิตร แล้วก็ฉีดอีก
ใช้ ค่ะ
เออ
อ๋อก็คือสัดส่วนที่ใช้ก็คือเหมือนกันสารปรับสภาพดินครึ่งซองต่อน้ำ15 ลิตรแต่ว่าอย่างกระชายคือ
แต่ ก็ฉีด สองถัง
2 ถังอ๋อกระชายเนี่ยก็คือ
เออ
เราฉีด1 ซองนั่นแหละ
ซองหนึ่งเออ
1 ซองต่อน้ำ 30 ลิตรแต่ว่าคุณป้าแบ่งไปคนละครึ่ง
เอาทีละครึ่ง เออเอาทีละครึ่งเออทีละครึ่ง
อ๋อ แต่ว่าก็คือเดือนละ1 ครั้ง
จ้า
เดือนละ1 ซองใช่ไหมคะ
จ้า จ้า
คือตอนนี้ก็ฉีดมาละ2 ครั้งใช้มา2
จ้า
ซองเนี่ย อันนี้ก็คือการขั้นตอนการใช้แล้วก็สัดส่วนในการใช้ อย่างโหระพาเนี่ยป้ามันนี้บอกว่าจะรื้อทิ้งแล้วใช่ไหมคะตอนที่เราจะรื้อทิ้งเนี่ยจะรื้อทิ้งสภาพมันเป็นยังไงบ้าง
มันเหลืองมันจะตายแล้วมัน จบปีแล้ว
อ๋อ ก็คือมันครบกำหนด
ทีนี้ จ้า
ค่ะ ก็เหลืองจะตายแล้วครบปีแล้ว
มันจะตาย
พอเรามาลองใช้สารปรับสภาพดิน
มันก็ดีขึ้นมันก็เขียวโป่งยอดยาวขึ้นยาวขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ตัดไปเรื่อยเลย
แล้วอย่างกะเพราเองก็คือดีขึ้นเหมือนกัน
ดี
แล้วอย่างการที่เราเก็บเกี่ยวออกขายเนี่ยคือเรามีป้าเก็บเกี่ยวทุกวันไหมคะ
เก็บทุกวันเก็บจนหมดแปลงนี้แล้วก็ ฉีดยาฉีดไอ้ปรับสภาพดินใหม่
อ๋อ ก็คือมีการเก็บเกี่ยวทุกวันเลย พอเก็บเกี่ยวแล้วก็ใช้สารปรับสภาพดินฉีด
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วคือมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมาพูดกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ในโครงการที่คุณป้ากวิทเนี่ยได้ไปศึกษาแล้วก็ได้ไปเข้าร่วมโครงการนะคะ จนให้คำแนะนำกับคุณป้ามาริในเรื่องของการใช้สารปรับสภาพดินนะคะ จะน่าสนใจยังไงคุณผู้ชมต้องอย่าลืมติดตามชมในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะและตอนนี้เช่นเคยเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำนะคะ ซึ่งผู้ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือผู้ที่อยู่ในโครงการที่คุณป้ากวิทได้ไปเรียนรู้ แล้วก็นำสารปรับสภาพดินมาแนะนำให้คุณป้ามาริอีกทีนะคะนั่นก็คือคุณรินลพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลินคะอย่างของแปลงคุณป้ามาริเนี่ยก็มีการปลูกพืชแบบผสมผสาน พูดถึงตัวโหระพาก่อนเลย คุณป้าจะมีการรื้อทิ้งแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าพอมีการฉีดสารปรับสภาพดินเข้าไปไม่ต้องรื้อ
อืม
ตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยไปช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะ
อ๋อจะมาช่วยอันดับแรกเลยก็คือปรับปรุงดิน
อืม
นะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์จากดินมีปัญหาดินอาจจะดิน
ค่ะ
แน่นหรือดินดานดินเป็นกรดอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมาปรับก่อนแล้วก็จะมาเพิ่มอินทรีย์เข้าในดินนะคะจากพืชที่ใบโหระพาที่มันจะตายแล้วนะคะมันก็สามารถจะฟื้นฟูขึ้นมาได้จากการที่ได้รับแร่ธาตุได้รับอาหารได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
นะคะเพราะว่าสารปรับสภาพดินเนี่ยก็คือจะมีแร่ธาตุด้วยอยู่ในนั้นด้วยจากธรรมชาติอยู่แล้วก็คือมาเพิ่มค่ะแล้วก็ต้นโหระพาเนี่ยก็จะอุดมสมบูรณ์แล้วใบขึ้นมาใบใหญ่ใบเขียวตั้งซึ่งจะอุดมสมบูรณ์สวยงามกว่าเดิมอีก
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วคุณป้าก็สามารถตัดขายได้หลายครั้งด้วย
ใช่ค่ะก็ตัดขายได้อีกด้วย
แล้วคุณป้าบอกว่าถ้าไม่แปลงใหม่ก็ไม่ตัดใช่ไหมคุณป้า
จ้ะ
ไม่ตัดแน่นอน
เออ
จ้ะต้องได้แปลงใหม่กัน
<laughs>
ค่ะ
และในเรื่องของอื่นๆล่ะคะ ในเรื่องของตัวพริกเอง เห็นบอกว่าของคุณป้ามะลิเนี่ยก็คือเม็ดใหญ่ขึ้น
อืม
แต่ละกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยก็คือเยอะขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนกันนะคะอย่างพริกเนี่ยก็ถ้าอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์พืชทุกอย่างเลยนะคะถ้ามันแข็งแรงได้รับความต้านทานจากตัวเองแล้วเนี่ยแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันก็จะไปช่วยให้พริกเนี่ยเจริญเติบโตงอกงามแล้วก็เม็ดเต่งตึงเม็ดใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นกระชายเนี่ยของคุณป้าหัวใหญ่ขึ้น
อืม ค่ะ
เจ้าตัวสารปรับสภาพดินนะคะ มีสารอะไรทำไมถึงไปช่วยให้กระชายหัวใหญ่ขึ้นล่ะคะ
อ๋อมันจะมี Humic acid นะคะแล้วก็แร่ธาตุภูเขาไฟซึ่งจะมาทำให้
อ่า
ดินเนี่ยโปร่ง
ค่ะ
นะแล้วก็ร่วนซุยแล้วก็ทำให้หัวกระชายเนี่ยซึ่งเป็นพืชหัวใช่ไหมคะมันจะได้ขยายขึ้นดินมันไม่แน่นดินมันไม่มีปัญหานะคะแล้วก็จะมีแร่ธาตุอินทรีย์อย่างที่ว่านะคะมันก็จะอุดมสมบูรณ์ใบก็จะสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็จะต้านทานกับโรคภัยด้วยนะคะพวก
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
เพลี้ยพวกแมลงต่างๆก็ไม่มีค่ะ
ช่วยในเรื่องของศัตรูพืชด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะต้านทานของตัวเขาเองเลยค่ะตัวพืช
อ๋อ ก็คือมีการปรับปรุงต่างๆให้ถ้าดินขาดอะไรก็จะไปเติมในส่วนนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ในเรื่องของสัดส่วนการใช้ล่ะคะสัดส่วนการใช้ที่ถูกต้องเนี่ยควรจะเป็นยังไงบ้าง
ก็สัดส่วนการใช้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือ1ซองเนี่ย20กรัมใช้น้ำ40ลิตร
ค่ะ ป้ามะลิคะฟังอย่างนี้ในรอบต่อไปที่เราจะปลูกใหม่เนี่ยเราจะใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหม
จะลองดูจะลองดู
เนาะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
จ้ะ
อืม
คุณป้ามะลิอาจจะปลื้มใจนะคะ
ใช่ เลยค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างคุณป้ามะลิจะดีหมด
ค่ะ <laughs> ดีหมดทุกอย่างเลยเพราะว่านี่มองไปนี่คือสวยงามมาก
ของคุณป้ายิ้มอย่างเดียว ใช่ แล้วนอกจากจะมีกะเพราโหระพาแล้วก็อย่างเช่นกระชายเองเนี่ยรอบๆก็จะมีมะนาวคือผสมผสานทั้งหมดเลย
มะกรูด มะไฟ
อ่า
มะเฟืองมีมะเฟืองด้วย
มีอันนี้ด้วยใช่ไหมป้ามะลิอะไร
นะคะ
จ้ะ
นะลูกท้อ
ลูก
จ้ะ
ใช่ไหม
ท้อมีลูกท้อ
จ้ะ
แต่อันนี้คุณป้าก็ใช้เข้าไปด้วย
ด้วยค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราแบบว่าสมมติว่าเราใช้อย่างกระชายเนี่ยเราฉีดกระชายไปแล้วแต่ว่าพื้นที่ข้างๆเราปลูกพืชชนิดอื่นเราก็จะไปแซมๆเขาก็จะช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ช่วยได้ค่ะอย่างเมื่อ
จ้ะ
อืม
กี้นี้คุณป้ามะนาวใช่ไหมคะที่
จ้ะ
อืม
เป็นพวงพวงหนึ่งมี7-8ลูกเนี่ยก็
อืม
ค่ะ
คือจากเหลือใช่ไหมคะเห็นว่าเอาไปราดอยู่ใต้อยู่โคนต้นมะนาวค่ะ
จ้ะ
อ่า
นี่มันก็จะทำให้มะนาวเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้น
แค่เหลือเนี่ยนะคะ
นะคะมีใช่ค่ะแค่ที่เหลือนี้ก็ได้แล้วค่ะเราแค่ไปราดโคนต้นก็ได้แล้วค่ะ
อืม แสดงว่าเจ้าตัวสารปรับสภาพดินเองเนี่ยปริมาณเขาก็เข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปริมาณเข้มข้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะพอถึงตัวปรับสภาพดินพอถึงดินเนี่ยเขาก็ทำงานได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องรอนานค่ะเขาก็พอถึงนี้ก็ทำงานปรับปรุงดินได้เลย
อ๋อก็คือว่าพอ ถึงดินปุ๊บทำงานเลยเราไม่มีว่าเราจะต้องรอดูว่า1เดือนเห็นผล2เดือนเห็นผลก็คือเขาทำงานตัวของเขาเองเข้าไปปรับปรุงต่าง
ใช่ค่ะ ไม่ต้องค่ะ ใช่ค่ะอย่างคุณป้านี่3 วันใช่ไหมคะที่รู้เรื่องของใบกะเพรา
จ้ะ
ถ้า 3 วันเนี้ยค่ะจากที่แบบมันจะตายมัน
ๆอ่า อ่า
อาจจะถอนทิ้งแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็3 วันเองก็ทำให้มันดีขึ้นนี้คือแสดงว่าคือพอลงดินเนี้ยก็ทำปฏิกิริยาเลย
อ่า อื
ปฏิกิริยากับดินได้เลย
ม ลงดินเห็นผลชัดเจนเลยใช่ไหมคะค่ะคุณป้าคะฟังอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ
รู้ข้อมูลว่าโอ้โหเจ้าตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยพอลงดินปุ๊บเห็นผลเลย
รู้สึกดีใจ
แล้วเราก็เห็นผลจริงๆด้วย
จ้ะ
อ่างี้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยค่ะ
ใช้แล้วมันก็ดีอยากจะให้เพื่อนบ้านเขาใช้ด้วย
อ่า ก็คือเนาะเกษตรกรเห็นผลดีก็ดีอะค่ะ จะให้ทำยังไงล่ะคะ
จ้ะ
ผลผลิตของคุณป้าก็ดีขึ้นทุกอย่างเลย
จ้ะ
เนาะผลผลิตดีขึ้น ต้นทุนก็ลดลงอีก
ลดลง
จากที่จะถอนทิ้งรื้อทิ้งแล้วก็ไม่ต้องรื้อทิ้งอีก ได้ผลผลิตขึ้นมาใหม่อีกได้รายได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ
จ้ะ
นี่ก็เป็นผลพลอยได้ที่เกษตรกรหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยเห็นอย่างนี้ก็ต้องดีใจอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมพี่ลินคะฝากถึงเกษตรกรทางบ้านบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับทุกพื้นที่นะคะเชื่อว่าดินเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะคะแต่ปัญหาเนี่ยมันจะแตกต่างกันแต่ว่าสารปรับสภาพดินเราเนี่ยช่วยได้นะคะสารปรับสภาพดินสามารถที่มาเปลี่ยนแปลงมา ปรับสภาพดินให้อุดมสมบูรณ์ได้นะทำให้ดินร่วนซุยโปร่งใสนะคะก็อยากให้ทุกท่านที่มีปัญหานะคะชาวเกษตรกรทุกท่านเนี่ยได้มาทดลองใช้ดูนะคะว่าสารปรับสภาพดินเนี่ยมันดียังไงนะคะเหมือนกับคุณป้านะคะ
ค่ะ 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 โอ้โห เรื่องราวที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะพืชผักสวนครัวเนี่ยเป็นพืชผักที่เรารับประทานกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะถ้าเกษตรกรท่านไหนเนี่ยที่มีปัญหาหรือว่ากำลังปลูกอยู่เหมือนกัน
ใช่
สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ใช่ไหมคะคุณ
ได้ค่ะ
สามารถโทรมาสอบถามที่รายการของเราได้นะคะ
ได้เลย
ก็คุณป้าวลีเองรวมถึงพี่ลินเองก็จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรทางบ้านนะคะ
ค่ะ
รวมถึงประชาชนต่างๆที่สนใจด้วยนะคะและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ลินและก็ป้ามะลิค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะการได้มาพูดคุยกับเกษตรกรในวันนี้นะคะทำให้เราได้เห็นว่าการใช้สารปรับสภาพดินนะคะ สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด โดยเฉพาะพืชผักสวนครัวที่เกษตรกรของเราในวันนี้นะคะ ได้ปลูกไว้ไม่ว่าจะเป็นโหระพากระเพรากระชายรวมถึงพริกด้วยนะคะ แล้วก็พืชต่างๆ รอบๆบ้านด้วยนะคะ ก็สามารถใช้ให้สภาพดินของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผลผลิตของเกษตรกรที่เรามาพูดคุยในวันนี้ก็ดีขึ้น แล้วก็สามารถลดต้นทุนได้ด้วยนะคะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าเจ้าตัวสารปรับสภาพดินเองช่วยบำรุงดินให้ดีนะคะ